โอ้ นี่ครับโอ้ย มาแล้วนะครับมาเห็นรูตีเดียวนึกว่าตัวเล็ก ดูครับ โอ้โห ยอด มองทีแรกนึกว่าตัวไม่โตนะครับเห็นรูโตกว่าหัวแม่มือหน่อยเดียวแต่ที่ไหนได้ข้างล่างเป็นโพรงนะครับ ยอด สวัสดีครับ ครับผมวันนี้ผมก็พาออกมาหาแหย่รูปลาไหลกันอีกแล้วนะครับ นี่เลยหมายของผม นี่ <laughs> ข้างๆป่าบอนรกๆแบบนี้นะครับ นี่ที่อยู่ด้านหลัง นี่ครับผมก็ผมเจอไว้แล้วนะครับตรงนี้วันนั้นผมมาดักบังลันแล้วผม เหยียบเจอรูไว้เดี๋ยววันนี้ผมจะมาจัดซะหน่อยว่าจะหมานหรือไม่หมาน นี่ครับผม เหยื่อของผมก็ตับหมูเหมือนเดิมแล้วก็ เบ็ดเบอร์15ครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะแหวกให้ดู นี่นะครับ ตรงนี้ โอ้รูโบเลย เหยียบไปแล้วรู้สึก ข้างล่าง ยุบๆนะครับ โอ้รูเบลอเลยครับ ลงไปได้ทั้งมือเลย <laughs> ดูครับมิดลงไปเลย มาเดี๋ยวเราไม่เริ่มแหย่กันดีกว่า โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมเดี๋ยวรูนี่เดี๋ยว ทิ้งไว้งี้ก่อนเดี๋ยวผมเดินไปดูอีก2รูที่ผมเจอไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปแย่อีก2รูนั่นดูก่อน เดี๋ยวรูนี้ทิ้งไว้เดี๋ยวกลับมาดูนะครับ ว่าจะดึงหรือไม่ดึง นี่ครับผมอีก1รู หนึ่งรูนะครับ รูเบลอเลยเหมือนกัน ลองดูนะครับว่าจะมีตัวอยู่หรือเปล่า ไม่รู้ว่าเข้าบังลันไปหรือยังนะครับ ลองดูนะครับ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า ตัวจะยังอยู่หรือเปล่า ตับหมูเหมือนเดิมนะครับ ครับ ร้อย นี่อีกหนึ่งรูนะครับ ผมเดินเหยียบไว้ นี่ครับผมยังเงียบกริบอยู่เลยนะครับ ยังไม่มีอะไรดึงเลย นี่ครับก็เมื่อกี้นะครับ แย่รูปลาไหลเสร็จ เหลือบกลับไปเห็นนะครับ นี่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  นู่นครับ หลังเบลอเลยนะครับ เจอมิ่มรังใหญ่สงาดนี่ นู่นครับ บังหน่อยนะครับ นี่นะครับ หลังเบิ่มเลยครับผม มา ในระหว่างที่รอ ในระหว่างที่รอปลาไหลนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดผึ้งกันก่อนเลย นี่ครับ จัดมาแล้วนะครับ โอ้ เดี๋ยวตัวออกก่อน นี่ครับ โอ้โห ปิดหัวน้ำแบบสุดๆเลยนะครับ โอ้ย สวยงามจริงๆ นี่หลังนี้ สุดยอดครับ นี่ครับผม ผลพอได้ในระหว่างที่รอปลาไหลกินเบ็ดนะครับ แต่ถ้าวันนี้ปลาไหลไม่กินนะครับ ก็ถือว่าหมานนะ ฟลุกแล้วนะครับ ดู โอ้ย น้ำหวานแบบใสๆเลย สุดยอด แล้วนี่นะครับ ปลาไหลยังไม่ได้นะครับ แต่ได้มิมก่อน นี่ โอ้ รังยังงามเลย ดูหัวน้ำหวาน สุดยอด โอ้โห เจ๋วเลยครับ ครับผม เดี๋ยวเรารอลุ้นปลาไหลกันต่อว่าจะกินเบ็ดเราหรือเปล่า รู้สึกว่าเหมือนจะเงียบๆครับวันนี้ โอ้ดูด้านหลังผม เต็มเลยนะครับเจ้าของก็ นี่ รูนี่รูติดเดียวนะครับรูเล็ก นี่ผมเจอผมก็เลยลองแย่เล่นๆดูนะครับ เมื่อกี้ดึงไปแล้วนะครับ โอ้ยอยู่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 อุ้ยโอ้โห หลุดไปแล้วครับ นู่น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  น้ำขึ้นน้ำลงอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวแย่ใหม่ เอาใหม่นะครับรูนี่รูไม่ใหญ่ แต่กินไวมากเลย ไปแล้ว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 ครับ <laughs> ปุ๊บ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  ปุ๊บอยู่ครับอยู่ อยู่อยู่โอ้ยโอ้ยดึงแรงด้วย ดึงแรงด้วยครับ อุ้ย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  ลูกไม่โตนะครับ แต่ดึงแรง โอ้อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อยู่ครับ ดึงแรงนะครับแต่ไม่รู้ว่าตัวโตขนาดไหน โอ้ใหญ่หรือไม่ใหญ่ โอ้ใหญ่เกี้ยวโอ้ยดู โอ้ โอ้ โอ้ยนึกว่าตัวเล็ก โอ้ย นี่ครับโอ้ย มาแล้วนะครับมาเห็นรูตีเดียวนึกว่าตัวเล็ก ดูครับ โอ้โห ยอด มองทีแรกนึกว่าตัวไม่โตนะครับเห็นรูโตกว่าหัวแม่มือหน่อยเดียวแต่ที่ไหนได้ข้างล่างเป็นโพรงนะครับ ยอด ดูกันครับว่าจะปลดได้หรือเปล่าตัวนี้ โอ้โหเบ็ดง้างเลย โอ้โห <laughs> เบ็ดง้างเลยนะครับ นี่ มาแล้วนะครับ ตัวที่หนึ่ง แย่ไปทั้งหมด4รูรูนี้นะครับรูนี้ผมเพิ่งมาเจอทีหลัง คือเดินมาดูก็เลยเห็นมีรูเล็กๆก็เลยแย่ดูนะครับ ไหนได้ตัวเบลอเลย นี่ดึงไปแล้วนะครับ นี่ ดึงไปแล้วนะครับ ดึงไปแล้ว เอา ไม่เชือกหย่อนนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอยู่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 ครับอยู่อยู่ อยู่โอ้ย นี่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  มาแล้วนะครับ ตัวที่สอง เมื่อกี้ยังเห็นติดอยู่นะครับ เมื่อกี้ดึง แกะนี่ก่อน ดูครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็พอใช้ได้ กลืน โอ้โห อันนี้กลืนมิดเลยครับ โอ้ ครึ่งชั่วโมงพอดี ตัวนี้ต้องตัดเชือกครับ ตัวนั้นนะครับ สองตัว ไปครับ เดี๋ยวเราไปคอยดูอีกสองรูที่เหลือว่าจะหมานหรือไม่หมาน แล้วเมื่อกี้นะครับ ผมก็แหย่ทิ้งไว้ตรงแอบรูที่ได้ตัวแรกนี่นะครับ อีกหนึ่งรู ไปดูกันครับว่าจะมีกินหรือเปล่า เจ๋ว นี่นะครับ เมื่อกี้ผมแหย่รูนี้นะครับ แล้วผมแหย่รูนู่นทิ้งไว้ อุ้ย ดึงอีกแล้วครับ นู่น นู่น นี่ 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 ดึงแล้วครับ ดึงแล้วครับ นี่ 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 ดู สายตึงๆ อยู่ ยังอยู่หรือเปล่า อุ้ย อุ้ย ยังอยู่ อยู่ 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 ดึงอยู่ครับ กี้ อยู่ อยู่ อุ้ย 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 แต่น้ำหนักไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่นะครับตัวนี้ น่าจะตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ อุ้ย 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 ใหญ่ ใหญ่ อุ้ย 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 ไม่เล็ก ไม่เล็กครับ นี่ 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 โอ้โห นี่ครับ โอ้โห มาอีกแล้วนะครับ ตัวที่สาม สุดยอด ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ โอ้ย แดดร้อน โอ้ วันนี้หมานทั้งสองอย่างเลยนะครับ หมานทั้งปลาไหล โอ้ย มองไม่เห็นหน้าตัวเอง <laughs> หมานทั้งปลาไหล หมานทั้งมิมนะครับ นี่ครับผม <laughs> นี่ครับ สามตัวแล้วนะครับ โอ้โห สุดยอด โอ้ย แดดร้อนครับ แจ๋ว นี่ครับผม พอแล้วนะครับ เอาแค่สามตัวพอวันนี้ นี่ สามตัวสวยๆ เลยนะครับ แหม แหย่รูสองรูแรกนะครับ ไม่กินนะครับ ไปกินเอารูสาม รูสี่ รูห้านะครับ นี่ ได้มาสามตัว แล้วก็นี่ครับผม ฟลุกเลยนะครับ อันนี้ <laughs> นี่ครับ ก็พอดีนะครับ แหย่รูปลาไหลเสร็จ หันกลับมา มองเห็นพอดีเลยนี่ มิมนะครับ รูรัง โอ้ สุดยอด นี่ครับ ครับผม วันนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ กับการทำมาหากิน นี่ ชั่วโมงกว่าๆ นะครับ ออกมาก็ถือว่าวันนี้ฟลุกนะครับ ใช้เวลาทำมาหากินไม่นาน นี่เลยครับผม ครับ ก็ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น้าๆ ท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็นี่ครับผม หมานๆ ครับ หลังเบ้อเร่อ แจ่มครับผม <laughs> แล้วเจอกันใหม่ครับ